ไม่เคยไม่เคยคิดว่าจะมาด้านนี้เลยนะ ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมาสายตีชะโดเลยด้วยซ้ำแต่ก่อนไม่ไม่ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ชอบด้วยอีโอ้โห อุ้ยไอ้เหี้ยกูว่ามันอยู่ตรงนี้แหละ
เฮียเฮียเฮีย
มานะฮะวันนี้ก็มาอยู่เขื่อน ลำแซะนะฮะ ลมแรง ลมแรงหนาวด้วย นะฮะหนาวเฉย นะครับ ตอนอยู่บนบกอยากให้หนาวไม่หนาวอยู่ในนี้หนาวเฉยเท่าที่ผมไปตกหลายๆรอบมานะ ที่ที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกเลยว่าแบบมันไม่ใช่ง่ายอ่ะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยเราตีเหยื่อ แล้วแม่งกินเลยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบนั้นมันคือมันต้องดูเป็นแม่งต้องดูจิบดูนู่นดูนี่คือมันต้องดูหลายๆอย่างมันมีหลายองค์ประกอบที่จะสามารถทำให้ตกปลาได้ไอ้ที่คราวที่แล้วที่ผมตกได้เนี่ยถือว่าแม่งไม่ยังถือว่าฟุกอยู่เลยเพราะว่า เรายังไม่ได้เห็นตัวมันจริงๆแล้วเราแบบตีเข้าไป นะครับ ก็พัฒนาไปด้วยกัน มันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ เนี่ยบางทีอ่ะบางมุมทุกคนอาจจะเห็นว่าเขาเรียกว่าอะไร เฮ้ยเขาตกปลาทำไมมันตกปลาดูง่ายจังเพราะว่าเขามันเป็นการตัดต่ออยู่แล้วเพราะว่ามันต้องตัดต่อเพราะว่าการตกปลามันใช้เวลาทั้งวัน มันไม่ใช้ใช้เวลาแค่สิบนาทีตกได้หนึ่งตัว แม่งใช้เวลาทั้งวันบางทีทั้งวันแม่งก็ยังไม่ได้ตัว ไม่ใช่ว่าเอ้ยเราไม่เก่งหรือว่าอะไรนะแต่บางทีคนเซียนๆอ่ะ แม่งก็ยังพลาดเลยก็ยังไม่ได้ตัวเหมือนกันนะฮะไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องถ้าสมมติเรามาตกเขื่อนมาตกแล้วพวกนี้และแม่งไม่ได้ปลา ไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่ามันเป็นกึนเป็นเป็นกันทุกคนแหละมันอยู่มันขึ้นอยู่กับสภาพสภาพอากาศหลายๆอย่างยิ่งชะโดเนี่ยแม่งพึ่งทุกอย่างเลย นะฮะถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปมันก็จะ อาจจะ drop drop หน่อย drop drop คือมันอาจจะแบบกัดน้อยหน่อยแต่ถ้าถ้าสมมติ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าสมมติแบบองค์ประกอบแม่งครบอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งกัดแบบกัดเป็นแบบ เขาเรียกอะไรน้ำเดือดเลย
เอาไม่ไหว
ใช่ว่าคราวที่แล้วคราวที่แล้วไปไปไปเจอเจอที่กระเสียวมาคือกัดยับยับเลย คืออากาศมันได้ทุกอย่างมันได้หมดนะครับ
คือมัน perfect หมดทุกอย่างใช่ไหมครับ
ใช่อากาศมันดีลมไม่ค่อยมีมันมองง่ายด้วยมันทำให้เราแบบเอ้ยอ๋อเข้าใจแล้วแต่เรื่องการมองอ่ะผมว่าต้องศึกษาดีๆถ้าจะมาสายชะโดจริงๆนะ แม่งต้องแบบสายตาไว
การสังเกตปลาขึ้น
คือ คือยืดยาดอ่ะยืดยาดแบบคนอื่นไม่ได้ ยืดยาดแบบการตกแบบอื่นไม่ได้ชะโดแม่งต้องเตรียมตัวตลอด เนี่ยอย่างอย่างเนี้ยอย่างไต่ชะลอเนี่ยผมก็เริ่มแล้ว
อ่า ให้ดูให้ดูหมายกัน
ไม่ เริ่มโลกแล้ว เริ่มโลกแล้ว นะฮะแรกๆมันก็อย่างนี้แหละ นะครับ เดี๋ยวพอไปเรื่อยเดี๋ยวก็ชิน ตกกระสุนกันไหม ตกกระสูบกันไหม
เดี๋ยวให้ดูหมายสวยมาก
กระสูบครับกระสูบไต่บอกว่ากระสูบกระสูบไซส์ที่นี่นะไต่บอกเลยนะสองสามโล
กระสูบ มีแน่
ไซส์สวยๆทั้งนั้น นะครับ บอกโห
ชะโด
เนี่ยชะโดในใกล้ๆนี่เลยครับนี่นี่นี่ถ่ายเห็นนะ
นี่ครับชะโด นี่ วงน้ำยังอยู่อยู่เลย
เนี่ยวงน้ำยังอยู่เลยเนี่ย นี่ฮะชะโดเนี่ยถ้าเราตีไม่ทันอ่ะก็จบผมผมยอมรับเลยนะ ผมยัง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 มองมองไม่ทัน เพราะว่าโอ้โหมันก็ไม่ใช่ง่ายนะแม่งออกสี่ห้าครั้งห้าหกครั้งบางทีมันก็ มันก็ยังไม่ได้อ่ะคือมันต้องปรับสายตาอีกเยอะเลยครับ ต้องยอมรับว่าคนตกชะโดอ่ะ บอกเลยสายตาแม่งสายตาเหี่ยวจริงๆ อย่างไต่เนี่ยไต่เวลายืนเนี่ยเขายืนปุ๊บแต่พอไต่ยืนปุ๊บไต่แม่งไต่มองเห็นหมด
เช้านี้อากาศดี
เนี่ยไอ้เหี้ย
จริงๆคิวนอกมันก็ขึ้นเยอะนะ มันขึ้นจุดลอยๆ เห็นตัวสวยๆหลายตัวอยู่ที่ขึ้นคิวนอก
พี่เชื่อไหม ผมมองไม่เห็น ยิง ผม ใหม่เลยอะใหม่กับวงการนี้มาก ฝากดูผมหน่อยแล้วกัน
ได้ครับ
ตกแต่ทะเลตกแต่ปลาบึก ไม่เคยไม่เคยคิดว่าจะมาด้านนี้เลยนะ ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมาสายตีชะโดเลยด้วยซ้ำแต่ก่อนไม่ไม่ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ชอบด้วย เพราะ feel มันเป็นคนละ feel กันนะ
เสียงก็เพราะ
อืมเปลี่ยนเสียง นี่ได้แล้ว ได้มาเป็นยวงเลย
ขึ้นแล้วเนี่ย
นะครับ
ยังไงคือเราเห็นนู่นเลยซ้ายซ้ายซ้าย
เอาเต็มเต็ม
ไหนนี่เฮ้ย
นั่นแหละ ตี
ไอ้เหี้ย
ใจเย็นเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ผ่าน ช้าตรงนี้หน่อย พอจังหวะที่เราคิดว่าเหยื่ออยู่ใต้มันแล้วเราช้าๆหน่อย
อ๋อถ้ามันลงลง ลงลึกแล้วก็ปล่อยช้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับกะตอน ขึ้นอยู่สมมุติเราตีคอกมันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมเราตีเลยคอกไปสามเมตร
ครับ
เรากอมาเร็วๆสองเมตรห้าสิบอีกห้าสิบเซนเราช้าเข้าคอก
ครับ
นั่นไงเฮียตีขึ้น
ขึ้น
เอ้า
คือมันจะกัดจังหวะที่เหยื่อช้าๆอยู่ในคอกครับ
ครับผม
แต่ว่ามันก็เป็นบางที่นะแต่ที่ลำแชะมันชอบกัดจังหวะเข้ามาช้าๆเงี้ยคอกอย่างเงี้ยเข้ามาช้าๆผมจะหยุดมั่งกอมั่งหยุดมั่งกอมั่งเงี้ย เดี๋ยวก็คว้าบึ้งเออนี่เจอแล้วเดี๋ยว
อีโอ้โห
เนี่ยเอา
อ่า เนี่ยตีให้ได้ประมาณอย่างเงี้ยสวย
ครับ
ลงมากอลงมากอ
นี่นี่ขึ้นใกล้ๆเลยแม่มันอ่ะ ใช่ไหมไม่ใช่อ๋ออ๋อใกล้
ไหน ไกลเรา
โอ้โห
จังหวะเหยื่อเรามันจะพอดี
ครับ เริ่มเริ่ม
เลยคอกไปประมาณสักนี้สักเมตรห้าสิบประมาณเนี้ย
เริ่ม
กอลงมาเราช้าได้เลย
ครับ
พอเหยื่อตกปุ๊บก็ชาร์จได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เรามาล่าเสือขาวอะครับ
อะไรอยู่ในมือ อะไรอยู่ในมือครับ ตัวนี้กี่โลประมาณ
ไม่รู้แต่ใหญ่ที่สุดที่เขาที่เคยได้มาก่อนเลยเนี่ย
แต่ใหญ่ ใหญ่มาก
ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยได้มาก่อน คือใหญ่มาก
สุดจริง
นะจ๊ะ
เนี่ยตีเหยียบปลายหน้าคอกไว้หน่อยนึง
ผ่าแม่งกลางคอกเลยกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตบวะ
เอ้ย
ตบวะ
หรือว่าย่าวะ
ไม่มียาก
ไม่มีนะ นะ ตกแสดงว่าตก
มันมาใกล้ๆผมแล้วแหละ
มีสองอย่างคือตบกับชนลูก
ชนลูก
ถ้าชนลูกมันจะตึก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 
ตึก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 
อ่าชนลูก
ใช่ครับผมว่าฟิลมันน่าจะปลาเล็ก
ถ้าคอกนี้ตบแบบสะเทือนแน่เพราะว่าผมนั่งดูอยู่มันไม่มีฟอง
อ๋อเมื่อกี้กูผ่าผ่าคอกแล้วเว้ย
ขาข้อ
ใช่เนี่ยคือชนลูก เพราะลูกมันใหญ่แต่ถ้าลูกมันเล็กมันก็จะเบาเบาเบาลงไปเลยมันก็
อืมครับ
เบา
แต่อันนี้คือตึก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 เลย
ครับลูกมันใหญ่
เหมือนเหมือนเหมือนเราเอาอะไรกองอ่ะ
คือมันชนเหยื่อแล้วอะ
ชนเหยื่อเออ
เนี่ย
คือลูกมันชนเหยื่อแล้ว
เนี่ยมันจะกดพอเราชนลูกมันเดี๋ยวลูกมันจะขึ้นบีบ
อู้ดูหัวต้องแหน่งต้องแหน่งต้องแหน่ง
อุ้ยนิดเดียว
ข้ออย่างเงี้ยบางทีมันกัดง่ายคอกนอกสายตาเขาไม่มีใครหามันหรอกคอกกลางเขื่อนลมมันแรงใครจะมาหาได้
ใช่ครับ
ผมอยากให้เฮียเห็นลมเมื่อวานนี้เหลือเกิน
<laughs>
<laughs>
ท้อเลย
ผมรู้เลยนะพี่แบบว่ามาตั้งแต่มาตกชะโดรู้เลยว่าวันนี้กับวันพรุ่งนี้แม่งไม่เหมือนกัน สักวันเดียวชะโดเนี่ย
แค่ข้ามวันอ่ะเอาง่ายๆแค่ข้ามวันอ่ะพี่
ใช่แต่ละวันปลากินปลาอีกวันหนึ่งกินอีกวันหนึ่งแม่งไม่กินก็มี
ใช่
นี่นะครับมาแล้วมาแล้ว
โดน
มาแล้วนะครับโดนแล้วโดนโดนครับโดนคู่ครับผม มามา อุ้ยใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่เจิด
เรียบร้อย เย้ โดน
ขอบคุณครับไต่
ยกโชว์หน่อย
โชว์หน่อยมาโชว์กล้องหน่อยมาโชว์กล้องหน่อยเร็ว
มา
วู้โอ้โห โอ
อุ้ยอุ้ย้ดีนะเฮีย
บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มนี่ข้างหลังกล้องข้างหลังก็มี
ไม่ ดูตัวเบ็ดอยู่นี่
ไปแล้วนะครับไปแล้วโอ้อันนี้นี่แม่คอกใช่ไหมไต่
โอ้โหสุด แม่แม่ครอบ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับเฮียวันนี้
เมื่อกี้จี๊ดเลยครับจัดไปได้ตัวหนึ่งแล้วเมื่อกี้ช็อต ช็อตอัด ทำไมถึงไม่มีรู้ไหมฮะ เพราะไอ้คนถือกล้องเนี่ยตอนเนี้ย นะฮะมันโรคอะไรไม่รู้ไปจับสวิง
ตื่นเต้นครับ
เพื่อ
ตื่นเต้นครับพี่กลัวกลัวหลุด
นะฮะ อ่าแล้วก็เมื่อกี้ได้เสือขาวมา ตัวเบลเลอร์เลยแล้วก็ไอไอเบียร์มันตีตื้นมาแล้ว มันตีตื้นเมื่อกี้มันโดนมาตัวหนึ่ง เดี๋ยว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 ผมเอาคืนนะครับ เดี๋ยวหยกไปหยกมาปี๊ดขึ้นมาตรงนี้ อุ้ยไอ้เหี้ยกูว่า
ยังอยู่อยู่
มันอยู่ตรงนี้แหละ
ตกใจเลยผมอะ หย่อนเลยพี่
เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นไหมครับ ขึ้นมาเต็มรอบรอบต้นไม้เลยครับนี่ฮะ พงนี้เลย พงนี้เลยนะครับ เมื่อกี้ขึ้นมาตกใจเลย นู่นไงอยู่นู่นไง เห็นเลยไปเยอะกู
เรียกลูกไปดูเดี๋ยวลูกเดินตาม
โอ้อุตส่าห์ไปถึงคนแรกเลยไม่ทักทายลูกเลย โอ้มันจะเรียก
ถ้ามันออกไปก็น่าจะกัดนะคอกนี้ลูกเล็กดีอยู่
ครับ ลูกเล็กนี่มันจะมันก็ดุเป็นพิเศษ
มันก็ดุเป็นพิเศษบางทีมันไม่เคยโดนใครไงครับ
ครับ คอกใหม่อะไรเงี้ยครับ
มันจะเห็นอย่างเงี้ยครับจังหวะลมมันเบาถ้าลมแรงๆไม่เห็นมันล็อกคอกนะ
เล็กจัด
โอ้มันเล็กมากอะ
มันเล็กมากนะ
เวลาเราเห็นมันไกลๆมันแค่เป็นริ้วเฉยๆเองนะ
ดีนะ อ๋อมันมองไม่แทบไม่ออกใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่รู้ว่าปลาหรือว่าอะไรถ้าไม่ขี่เรือชนมัน
หรือลม อืม
โห
ไปไหนแล้ว
โอ้โหนี่ไงหน้ากูเลยผมลองดูไอ้ตรงนี้ดิ ข้องใจไว้ข้างล่างเนี่ยโอ้โหข้างในวะ
เข้าไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้มาเก็บพรุ่งนี้ก็ได้
ได้ครับ
ลมมันนิ่งๆเราไม่ค่อยถนัดเดี๋ยว เราค่อยเพิ่ม skill ไปเรื่อยๆ
ได้พี่เพราะผมเห็นคนไปหยอดนั่งหยอดอย่างเงี้ยโอ้โห เห็นพี่แดงนั่งหยอดอย่างเงี้ยผมบอกโอ้โหไม่ไหวว่ะพี่ เรากลายเป็นเราตีไม่ได้เราตีไม่ถนัดเลย มา ตีจิบ แล้วเลเวลสองเอ้ยเลเวลโหดขึ้น นะตีจิบมันตียากขึ้นเพราะต้องเร็ว
แต่ถ้าจริงๆถ้าเราตีจิบเป็นแล้วมันจะมันทีเนี้ยเพราะว่าเราไม่ต้องง้ออะไรเลยครับไปจอดแม่งตรงที่มันจิบเยอะๆเลย
ใช่หวดเลยหวดอย่างเดียว
ไม่ต้องง้อข้อไม่ต้องง้ออะไรเลย
ครับ
ถ้าโล่งเราก็ตีปัก
นี่ลองดูให้เป็นวันนี้น้ำดีด้วยน้ำนิ่งดูง่าย
ยกเราก็
ผมดูไม่ค่อยเป็นบางทีก็เจอเองด้วยแต่บอกมีอยู่ข้างหน้าตอนแรกมีอยู่ข้างหน้าแต่ผมบอกเลยผมเห็นเป็นน้ำเปล่าๆไต่บอกมีโชว์หัวขึ้นมาด้วยผมบอกเลยผมเห็นแต่เงาน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเราเรามองเป็นเราเราจะนึกภาพออกครับไอ้นี่ผมเห็นมันเป็นยังไง
ครับ
ไอ้เล็กเนี่ยตีให้มันดูมันว่าผมตีน้ำเปล่าเลยนะ
อุ้ยหนูหู โอ้โหลมไม่ <laughs> โอ้โห
คือ พี่ตีอะไรอ่ะคือตีแบบตีน้ำเปล่าอ่ะพี่ตีทำไมอ่ะ พอมันใส่ตุ้มเท่านั้นแหละอ้าว
รู้เรื่อง นี่ไงน้ำเปล่า โดนซ่าไปทีนึง
มันก็พยายามมอง มองตามมองตามเพราะว่ามันมันมันเป็นมันลงน้ำทุกวันอยู่แล้วมันก็สังเกตได้ไวครับ
ครับ เมื่อกี้จะล่อไอ้นี่แล้วมอเตอร์ไกด์จิบหาต่อไปหาต่อไปรอมันขึ้นรอมันขึ้น
ใช่ ตัวนั้นก็ขึ้นดี
นู่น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 
ถ้าเฝ้า พอถ้าเฝ้าจริงๆมันก็จะไม่ค่อยขึ้น
แต่บอกว่า แต่มีคำแนะนำบอกว่าถ้าสมมุติเราคิดว่าเราตีไม่ถึงเราก็ไม่ต้องตี เราเอาจุดที่มันชัวร์ดีกว่าถ้าไม่ชัวร์ไม่ต้องตี
อ๋อ นะฮะมามาเริ่มช่วงบ่ายกันแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ไล่ตีคอกอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่เอา มันไม่เอาเราเลยและมันไม่กลัวเราด้วยนะครับเราก็เลยไม่เป็นไรเราลมดีเราหนี หาคอกใหม่ดีกว่า นะครับเดี๋ยวตาไต่พาไปจัดหนัก นะครับจัดตัก เน้นเน้นหนักหนัก
ครับผม
เพราะว่าตัวเมื่อเช้าได้โอ้โหแค่นั้นก็เป็นสถิติสถิติตัวเองแล้วนะครับ ก็โอ้โหแค่นั้นก็ดีใจแล้วนะครับแต่เอาอีกเอาอีกอยากได้ใหญ่กว่านี้อีก นะครับ แม่คอกแม่คอก นะเริ่มตีได้แล้วเริ่มตีได้แล้วเพราะว่ามันต้องตีสมมติคอกมันขึ้นอย่างนี้วงนี้ เราต้องตีเลยก็ออกไปหน่อย และลากเวลาลากลากก็ลากลากเร็วหน่อยให้มันจมแล้วก็ค่อยๆลากช้าๆไปเรื่อยๆ นะครับมันก็ จะประสบความสำเร็จถ้าเราตีแม่นนะครับแต่ตอนนี้เราเองยังตีไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับก็เน้น เน้นขยันไว้ก่อน นะครับ ก็ถ้าไม่ขยันนะมันก็ไม่ได้ตัวหรอกยากนะครับแต่วันนี้ก็ โหดีใจดีใจแล้ว ได้ยกหกกิโลเนี่ยโอ้โหเสือขาวนะฮะตั้งชื่อให้มันเลยเสือขาวนะครับเฟี้ยวเฟี้ยวขอบคุณมากขอบคุณมากเลย นะฮะ
อ่ะ
ขอบคุณเสือขาวก็นี่แหละ คือการตกปลาจริงๆ ตีแม่งไปเรื่อยๆ ตีแม่งไปเรื่อยๆตีจนกว่ามันจะกินอ่ะ ก็ อย่าคิดเยอะถ้าคิดเยอะก็จะไม่ได้แต่ถ้าคิดไม่คิดเลยเลยอ่ะมันก็จะชิวๆ <laughs> อย่างเงี้ยไม่คิดเลยเลย
เฮียเฮียเฮีย